นะตัวเป็นอย่างนี้นะเวลาหักกล้ามแล้วหักให้เป็น
อ่า
หนึ่งส่วน
เนี่ยอ่า
อืม
มีอ่านี่เขี่ยก่อนทั้งส่วนทีละส่วนนะ
อืม
อืม
ดูนะหักมันจะมีวิธีการ
อืม
ดึง
อืมโหดึงง่าย
อ่า
แกะ
จัง อืม
แล้วก็ใช้ปลายช้อนก็ได้จะใช้มือใช้อะไรก็แล้วแต่อย่างนี้เลย
เอาเอานมปูออก
นมปูออก นะ แล้วแบะขึ้น
อืม
อืม
อยากกินกรรเชียงใช่ไหมสองนิ้ว ปึ๊บ
อืมเจอเนื้อแล้ว
หัก ดึงนี่เนื้อ
อ่า
อืม
อยากกินกรรเชียง
อืม
หมุนสองรอบ
อืม
อืมอ่า
น่า
นี่คือกรรเชียง
อืม
สวยๆ
สวย
อยากกินส่วนนี้ปกติเรากินกันยังไงล่ะเนี่ยเนื้อ ใช้ปลายช้อนจิกเข้าไป อันนี้คือเนื้อ
สอดออกมา
เห็นไหม
อ่า
หาอะไรมาใส่นี่เอาเอานี่มาก็ได้ ตั้งละไหนเห็นไหมเนื้อ
อ่า
แล้วหักข้อ
อืมได้อีกท่อนหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
อืม
เนี่ยได้เป็นริมเลยของมันละมันมีแค่นี้
ได้อีกท่อน อืม
อืม
อ่า
อยากกินตรงนี้ดึง
อืม
ได้ทุกส่วน อยาก อันนี้เป็นกรรเชียงอยากกินกล้ามถ้าเล็บแข็งก็
อ่า อืมขบได้เลย
จิกขอบไปนิดหน่อยดึงแต่ละข้อได้หมดเลย
อ๋อ
เห็นไหม
อืม
ทุกส่วน เนี่ยง่าย
อืม
อืม
ๆอยากกินนิ้วล่ะทำไง นิ้วปกติเราก็กัดดูดใช่ไหมอันนี้เป็นเนื้อละพอหักเนี่ยตรงนี้ข้อมันจะมีข้ออยู่
น่า อ่า
จิกนิดนึงดึง
อ่า
ตรงนี้ล่ะ ดึง
อ่า
อืม
ตรงนี้ก็
นี่เขาไปทำข้าว
เออ
ดึง
ผัดปูดูง่ายเลย
ดูง่ายนะดูง่ายครับ
อันนี้สอนแบบ
โอ้
แล้วก็แล้วส่วนนี้
<laughs> เจ้าถิ่นจริง
เนี่ยเราสังเกตดูเราจะเห็นเหมือนภูทุเรียนใช่ไหม
ๆอ่า อ่า
เราก็คว่ำตรงนี้มันหงายนะเราคว่ำเราก็สอดไป ใช้ช้อนเนี่ยสอดไปแบะปุ๊บมันเป็นร่องเนื้อของแต่ละเนื้อแต่ละร่อง
อืม ครับ
แล้วเราก็เลาะ ก้างออกนิ้วก็กินเหมือนกันเหมือนตัวนี้ นี่คือเนี่ยตัวกินแป๊บเดียวละไม่ต้องนั่งเป็นชั่วโมงเนี่ย
อืม
เนี่ย
อืม
ได้หมด
เนื้อหวานมาก
โอ้
อืม
แต่เนื้อสวยมากอืม
โหแล้วเจอไข่ด้วยนะมีไข่
อ่า
ไข่
ด้วยนะ
อ่า
อืม
เขาเรียกปูอ้อล้อ
อืม
ยังไม่โตเลย
เออ
อืม
ยังไม่โตลงไข่ซะแล้วอ่ะลองดูครับ
อ่าโอ
อ่า
นี่ผม
เค
โอ้โห
สอน
ขอบคุณครับเซียน
นี่ วิธีวิธีการนะวิธีการ
เออ
ง่ายๆเลย
โอ้นี่นี่
เซียนเจ้าถิ่น อืม
เนี่ย
โอ้โห
เซียนเจ้าถิ่นมา
เนี่ยมันดูมันง่ายไปหมดเลย
อืม ไม่ผมจะสอนตั้งแต่เมื่อกี้แล้วผมรอให้กิน
เออ
เออ
กันก่อน
<laughs> กินกันก่อน
โอ้โห
ก็คือเรารู้เทคนิคพื้นฐานก่อน
เออ
พอแกะไปตัวสองตัวเดี๋ยวเราเริ่มชินละ ต่อไปก็สามารถไปสอนสาวแล้วให้สาวแกะให้กินได้
อ่า
อืม
เออเราจะไปแกะให้กินบ่อยๆนะ
ไม่ให้ให้กินนะโกรธ
โอเค